ความหวังใหม่ วัคซีนรัสเซีย ราคาแสนถูก ต้านโควิดได้มากกว่า 90% ที่เอาข่าวนี้มาเพราะว่าตอนนี้คือเราก็มีชื่อวัคซีนที่ได้ยินกันอยู่แค่ไม่กี่เจ้าใช่ไหมแล้วก็ยังมีเรื่องโควิดกลายพันธุ์อะไรอีกสารพัดเหมือนกับว่าอุตส่าห์มีวัคซีนแล้วเนาะคือเอาไม่ได้เป็นแผนกรอวัคซีนแต่ว่ามันเหมือนมีปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติมที่มันจะเบรกเราให้ไปช้าลงอีกหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยต้องมาจับตาดูวัคซีนอื่นๆกันบ้างแต่น่าเสียดายว่าเราไม่สามารถฉีดเองได้นะ <laughs> ใช่ไหมถ้าเราซื้อจาก eBay มาฉีดเองได้เนี่ยนะคงทำไปแล้วอ่ะก็คือที่บอกว่าราคาแสนถูกเพราะว่า มันแค่ประมาณ เห็นเขาบอกว่าแค่10 US คือไม่กี่ร้อยบาทเองอ่ะ แต่ทีนี้ว่าถ้ารอรัฐบาลคงไม่รู้จะได้นำเข้าอันนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดรอเอกชนก็10 US นั่นคือแค่ต้นทุนวัคซีนแต่ว่าต้นทุนค่าหมอก็บวกเข้าไปคงจะมากกว่านี้แน่นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ได้แพงเกินไปแล้วก็ เทียบกับค่าตรวจโควิดที่ต้องตรวจทั้งไปและกลับแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่าถ้าสมมุติว่าปลายทางเขาบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องตรวจโควิดนะ ก็ขอมาอันนี้ก่อนนะครับก็คือมีอยู่2ข่าวอันนี้ก็คือเป็นเพจของคุณหมอชื่อดังท่านนี้ นะซึ่งถ้าพูดชื่อก็คงจะออกตามสื่อกันเยอะอยู่แล้วทั้งหมดเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็หัวข้อนี้คุณหมอก็บอกว่าโควิด-19 วัคซีนสปุตนิค5ของรัสเซียสปุตนิกนี่ชื่อเหมือนยานอวกาศที่รัสเซียเขาส่งไปดวงจันทร์นะ ส่งไปได้ก่อนอเมริกาอีก ในที่สุดแต่ภาษาตรงนี้อาจจะค่อนข้างยากจะพยายามพูดให้มันดูง่ายขึ้น ข้อมูลการศึกษาระยะที่3ของวัคซีนนี้ได้มีการเผยแพร่ในวารสารชื่อดัง กลบข้อกล่าวหาที่เคยครอบคลุมในอดีตเพราะว่าประสิทธิภาพสูงถึง 91.6% คือก่อนหน้านี้เคยถูกครหาเพราะว่าผลิตได้อย่างเร็วมากคือจริงๆเขาออกข่าวเป็นเจ้าแรกเลยนะว่าเขาผลิตสำเร็จแล้วซึ่งก็โดนกล่าวหาเพราะว่า ผลิตได้ก่อนเสร็จก่อนเจ้าดังอย่างไฟเซอร์ซะอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คือมีการทดสอบแล้วเรียบร้อยตอนนั้นยังทดสอบไม่เสร็จก็เอามาฉีดแล้วก็เลยโดนหาเรื่อง วัคซีนของรัสเซีย ตั้งชื่อตามยานอวกาศที่เคยสู่อวกาศเป็นเครื่องแรกของโลก ข้อมูลประสิทธิภาพค่อนข้างชัดเจนในการศึกษาวิจัยวัคซีนสปุตนิค5เป็นไวรัสเวกเตอร์เช่นเดียวกับแอสตราเซเนกา คือเป็นวัคซีนที่ วัตถุดิบเป็นประเภทเดียวกันนั่นแหละคือแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็ต่างกันตรงที่วัตถุดิบที่ใช้ผลิตมันจะเป็นคนละอย่างกัน ที่ใช้อะดีโนไวรัสเป็นตัวนำสารพันธุกรรมเข้าสู่เซลล์มนุษย์แล้วให้เซลล์มนุษย์สร้างโปรตีนเปลือกผิวของไวรัสโควิดชื่อไม่พูดถึงแล้วกัน ก็คือแอสตราเซเนกาเองก็ใช้อะดีโนไวรัสเหมือนกันแต่ใช้ของลิงชิมแปนซี ส่วนของสปุตนิกใช้อะดีโนไวรัสของมนุษย์ แล้วเขายังไงอ่ะคือเขาเอามาเพาะเลี้ยงแล้วก็ให้มันโคลนนิ่งตัวเองอะไรเงี้ยเหรอคงไม่ใช่ว่าไป ดูดไอ้ไวรัสนี้มาจากคน อาจจะเอาต้นแบบจากของคนแล้วก็มาปั๊มเอาเองอย่างนี้หรือเปล่า คือวัคซีนของโควิด -19 เนี่ยต้องฉีด2รอบ แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยจะห่างกันประมาณ21วัน ทีนี้ของแอสตราเนี่ยที่เราหมายมั่นปั้นมือนักหนาเนี่ยเขาใช้อะดีโนไวรัสแต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันทั้ง2เข็ม เป็นแบบเดียวกันทั้ง2เข็มฉีด2รอบแต่ของสปุตนิค5เนี่ยเป็นอะดีโนไวรัสที่คนละรุ่นกันทั้ง2เข็มใช้คนละรุ่นก็คือเข็มแรกใช้ อะดีโนไวรัส5แล้วก็เข็มที่2ใช้อะดีโนไวรัส26ซึ่งเป็นคนละรุ่นกันก็หมายความว่าพอฉีดเข็มแรกไปแล้วก็จะ เว้นไปประมาณสัก3สัปดาห์ก็จะมาฉีดเข็มที่2ซึ่งเป็นคนละรุ่นเพื่อให้ไปต้านเข็มแรกเหมือนแบบว่าให้ร่างกายได้สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเองจากการทดลองของรัสเซียพบว่าถ้าให้ไวรัสชนิดเดียวกัน ที่เป็นเวกเตอร์ตัวเดียวกันการกระตุ้นเข็มที่2ภูมิต้านทานจะขึ้นน้อยก็แอสตรานั่นไงที่เรา หวังนักหวังหนาเนี่ย ก็คือใช้รุ่นเดียวกันทั้ง2เข็มไงภูมิต้านทานจะขึ้นน้อยไม่เหมือนกับการใช้ไวรัสต่างชนิดภูมิคุ้มกันจะขึ้นสูงมากกว่าดังนั้นสปุตนิค5ของรัสเซียจะฉีดเข็มที่1และ2ต้องมีการแยกแยะจากกันไม่ฉีดไวรัสตัวเดียวกันเหมือนอย่างของแอสตรา ทำให้ไวรัส วัคซีนของรัสเซียเชื่อถือมากได้มากยิ่งขึ้นวัคซีนนี้ได้ขึ้นทะเบียนให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินแล้ว17ประเทศ ซึ่งไม่มีไทย สงสัยรัสเซียจะโกรธไทยอยู่หรือเปล่าไม่ยอมซื้อวัคซีนของรัสเซียไปใช้ก็เลยป่านนี้ยังไม่ให้ไทยเข้า แล้วก็ราคาที่ประกาศไว้บนหน้าเว็บของบริษัทก็บอกว่าไม่เกิน10เหรียญ US ก็เนี่ยที่บอกว่าราคาถูกเนี่ย10เหรียญ US ก็300กว่าบาทเท่านั้นเองอะไม่รู้ว่าต่อเข็มหรือต่อ2เข็มถ้าให้ต่อ2เข็มก็600เกือบ700ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ดีแต่วงเล็บว่ามันเป็นต้นทุนวัคซีนแต่ว่าคือประเทศเรานี่ถ้ามากก็ไม่ได้นำเข้าอันนี้แต่ถ้าเป็นรอฉีดของเอกชนคงต้องบวกค่าหมอค่าบริการอะไรไปอีก ครับก็คือกลับมาที่ข่าวแรกนะครับก็เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอเหมือนกันก็ตอนนี้ผลวิจัยล่าสุดของ Sputnik 5 ในการทดสอบเฟส 3ก็อย่างที่บอกอะว่าที่โดนกล่าวหาเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ใช่ยังอยู่เฟสอะไรสักอย่างหนึ่ง1หรือ2หรืออะไรก็เอามาฉีดแล้วซึ่งเขาต้องเหมือนทดสอบกันหลายรอบให้มันชัวร์ถึงจะฉีดแต่นี้คือทดสอบยังไม่เสร็จก็ฉีดแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้คือทดสอบ น่าจะเกือบเสร็จแล้วก็เลยได้มาเคลมว่าไอ้ 91.6 เลยนะน้อยกว่าของแพงอย่างของอเมริกาซึ่งราคาเป็นพันอันนี้ราคาแค่ ประมาณไม่กี่ร้อยเอง ส่วนที่เราจะเอามาฉีดของแอสตราเนี่ยเห็นว่าคือราคาไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับว่า ส่วนลดหรืออะไรของเขาไม่รู้อะเขาประมาณว่าเข็มหนึ่งน่าจะไม่ถึง100นะราคามันถูก เพราะว่าประเทศเราไม่มีตังค์ในช่วงนี้หรือเปล่าแต่ว่าถูกหรือไม่ถูกก็ช่างแต่ว่าที่สำคัญคือมันช้า ต่อให้ถูกแต่มันช้าก็ไม่ดี ก็คือผลวิจัยนี้ออกมาเมื่อ2กุมภาพันธ์นี้เอง ที่ระบุว่าป้องกันโควิดได้ถึง 91.6% ก็คิดว่าคือช่วงนี้มันมีปัจจัยเรื่องไวรัสกลายพันธุ์ที่ทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนต่อให้อันนี้บอกว่า 91% แต่ว่ามันเป็นโควิดอันเก่าใช่ไหมถ้าโควิดอันใหม่ประสิทธิภาพอาจจะ drop ลงแต่มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่สภาวะจิตใจของคนที่ว่าได้ฉีดไปแล้วคือพร้อมจะ ต่อสู้กับโควิดและของเดิมคือไม่มีวัคซีนก็เลยยังกลัวโควิดตอนนี้มีแล้วแล้วจะยังไงกันต่อ ที่คืออยากรู้ตรงนี้ถ้าเกิดคนไทยส่วนใหญ่ได้ฉีดไปแล้วแล้วจะยังกลัวอยู่เหมือนเดิมไหม ก็คือตรงนี้เขาบอกว่ามีอาสาสมัครเกือบ 20,000 คนที่เข้าร่วมทดสอบวัคซีนตัวนี้ซึ่ง 25% ในจำนวนนี้ได้รับยาหลอกก็ประมาณเกือบ 5,000 คน นับตั้งแต่เริ่มต้นทดสอบเฟส 3 พบผู้ป่วยที่แสดงอาการโควิดแค่ 16 คนจาก 20,000 เนี่ยนะในกลุ่มผู้ได้รับวัคซีนอ๋อจาก 15,000 สิเพราะว่า 25% คือเป็นยาหลอกฉะนั้น 15,000 คนคือได้รับวัคซีนจริงมีป่วยโควิดแค่ 16 คน เดี๋ยว 15,000 คนป่วย 16 คน มันแค่ 0.1% นะ แล้วก็ในกลุ่มผู้ที่ได้รับยาหลอกมีป่วย 62 คนก็คือ 5,000 ป่วย 62 คนยาหลอกเนี่ยป่วย 1% ก็คือการฉีดวัคซีน 2 โดสห่างกัน 21 วันจะให้ประสิทธิภาพต้านอาการป่วยมากถึง 91.6% คือวัคซีนที่ฉีดไปตอนนี้ก็จะเป็นว่าลดความรุนแรงของโรคก็คือถ้าเราบังเอิญติดโควิดก็จะ มันจะไม่รุนแรงแต่ว่าเราก็ยังสามารถแพร่เชื้อได้อยู่ก็เลย ยังคงเป็นข้ออ้างให้ทางการไทยยังคงต้องกักตัว เพราะว่าคุณ ติดโควิดแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าคุณยังแพร่เชื้อให้คนอื่นที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนได้แต่เราก็ไม่รีบฉีดนะ คือถ้าเรารีบฉีดนะเราก็ไม่มีข้ออ้างแล้วคือวัคซีนมันคือลดความรุนแรงใช่ไหมแต่ฉันก็ฉีดด้วยเหมือนกันฉะนั้นต่อให้แพร่มาได้ฉันก็เหมือนมีชุดเกราะอยู่อะไรเงี้ย ก็นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าผลการวิจัยดังกล่าวซึ่งผ่านการตรวจสอบและได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว คือพิสูจน์แล้วหมายความว่าโลกมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพต่อสู้กับการระบาดของโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชนิดจะบอกว่าแอสตราที่เราหวังนักหวังหนาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดป้องกันได้แค่ 70% น้อยกว่าอีกแล้วเราก็ยังจะไปหวังกับยี่ห้อนี้ คืออันนี้เขาแค่ปั๊มเร็วเฉยๆแอสตราเขามีออกมาได้สักเป็นเดือนแล้วเขาแค่ปั๊มเร็วผลิตเร็วแต่ว่าประสิทธิภาพยังไม่ค่อยดีแต่เรายังจะไปเอามาผลิตเองอีก ก็กลายเป็นว่ารัสเซียเขาก็ได้หน้าเลยของเดิมเคยโดนกล่าวหาตอนนี้พลิกเกมละเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับการตัดสินใจของรัสเซียที่เริ่มฉีดวัคซีน ก่อนเผยแพร่ผลการทดสอบสุดท้าย คือเป็นเพราะว่ารีบฉีดก่อนโดยที่ยังทดสอบไม่เสร็จไงก็เลยโดนกล่าวหา ก็คือรัสเซียได้อนุมัติให้ใช้สปุตนิค5ตั้งแต่ เดือนสิงหาคมก่อนจะเริ่มการทดสอบเป็นวงกว้าง คือเริ่มฉีดแบบทดลองกลุ่มเล็กๆก่อนตั้งแต่สิงหาแล้ว แล้วก็เป็นประเทศแรกในโลกที่อนุญาตให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ท่ามกลางการตั้งคำถามจากต่างประเทศ โดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แนวหน้าได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกก่อนจะมีการกระจายเป็นวัคซีนเป็นวงกว้างในเดือนธันวาคมให้กับคนบางกลุ่ม เช่นครูเจ้าหน้าที่แพทย์และนักข่าว อ๋อไม่มีการท่องเที่ยวใช่ไหม จากนั้นจึงเริ่มฉีดให้ประชาชนทั่วไปตั้งแต่เดือนมกรา เพิ่งเริ่มเองเหรอแสดงว่าต้องรอดูผลอีกสักพักว่าฉีดกันเยอะๆแล้วผลจะเป็นยังไง อันนี้คือเป็นกราฟโควิดของรัสเซียนะครับข้างบนคือติดเชื้อข้างล่างคือเสียชีวิตนี่เพิ่งเริ่มฉีดเองก็ลดแล้วเหรอ <laughs> เกี่ยวไหมเกี่ยวกับวัคซีนไหมตอนนี้ก่อนหน้านี้เพิ่มมาตลอดเลยนะตอนนี้คือเริ่มลดลงตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วอะ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะส่วนการเสียชีวิตยังคงทรงๆอยู่ แต่ด้วยความใหญ่ของประเทศแล้วเนี่ย ปริมาณการเสียชีวิตถ้าเทียบกับประเทศในยุโรปถือว่าไม่เยอะเลยนะรัสเซีย ครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพราะว่ามันเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของการเดินทางนะครับ ก็คือ GoNoGuide ไม่ได้อยากจะโหนอะไรเกี่ยวกับวัคซีนมากแต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางของเราเราก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นปัจจัยในการนำเสนอด้วยว่า ตอนนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนว่ายังไงแล้วก็ทั้งต่างประเทศเขาฉีดกันเยอะแค่ไหนคือถ้าต่างประเทศเขาฉีดกันเยอะมากแล้วแต่ไทยยังไม่ฉีดเนี่ยนะมันจะกดดันประเทศไทยมากว่ายังไงทำไมคุณถึงช้าคุณอ้างคือเขาชอบไปแขวะประเทศอื่นไงว่าแบบเขาเอาประเทศอื่นเอาประชาชนเป็นหนูทดลองอะไรอย่างเงี้ยเราแบบหล่อมากเราบอกว่า เราไม่อยากให้ใครต้องเป็นเหยื่องั้นเราจะรอดูไปแต่ว่าวงเล็บจะเจ๊งยังไงก็ช่างอะไรเงี้ยคือเราต้องดูต่างประเทศว่าเขาฉีดแล้วจะเป็นยังไงถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเขาก็คงจะคลายล็อกดาวน์อะไรกันไป แล้วก็เรื่องวัคซีนพาสปอร์ตว่าจะยังไงว่าคนฉีดวัคซีนมาแล้วไปต่างประเทศก็คือไม่ต้องกักตัวแล้วใช่ไหมส่วนของไทยก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ